สวัสดีครับผม Siriphot-Services ครับวันนี้เรามาทำการ service เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับของ Sharp ขนาด 3,500 วัตต์ นี่นะครับเครื่องตัวนี้ ลูกค้าบอกว่ามันเปิดแล้วมันติดติดดับดับ เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คกัน นะครับอันนี้ก็คือภายในเครื่อง นะ อาการนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำ เปิด ตรงนี้ก่อนไฟมาปกตินะครับ เปิดน้ำ ยังเดี๋ยวก็ แล้วเราก็เปิดวอลลุ่มมาไว้ เร่งระดับความร้อนไว้นะครับแล้วก็เปิด ปึ๊บ ปึ๊บติดแล้วก็ดับ โอเค เดี๋ยวเรา ตรวจเช็คนิดนึง นะเปิดเอาไว้ แล้วก็ ลองเอา น่าจะเกี่ยวเนื่องกับ เราก็ลองเอาแม่เหล็กมา เครื่องทำงานนะครับ สรุปก็คือน่าจะเป็นตัวสวิตช์แม่เหล็กมีปัญหาเราทำการแก้ไขก่อน นี่นะครับตัว ถอดออกมาดูเดี๋ยวเราดูแม่เหล็กด้านในนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่า นี่นะครับ ตัวกรองค่อนข้างตันนิดนึงเดี๋ยวทำความสะอาดด้วย แล้วก็ ตัวนี้ ปกติ นี่ฮะเดี๋ยวเราดูแม่เหล็กตัวนี้ด้วย เราทำการล้างตัวนี้แล้วก็หัวฝักบัวตันนะครับที่เราเจออาการนะครับทำให้เครื่องไม่สามารถทำงานได้ก็ทำการเปลี่ยนฝักบัวใหม่นะฮะ ลองเก็บปึ๊บเนี่ย power on ปกติทำงานได้นะครับพอเราเปิด volume ปึ๊บนี่ทำงานแล้วนะฮะ ก็คือมี2สาเหตุก็คือที่ตรงทางตัวกรองน้ำ input เข้าเนี่ยมันตันนะครับแล้วก็ฝักบัวเสียนะครับฝักบัวตันด้วยทำให้การเช็คแรงดันของน้ำไม่สามารถที่จะเช็คแรงดันได้นะครับเครื่องก็ไม่ทำงานนะครับก็เรียบร้อยครับ